งานวันดีทุกคนวันนี้เขาก็อยู่สิน้าที่เราทุกคนเบิกกันยามดีทุกคนวันนี้เฮยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเ้ยวันนี้ก็รรยากาศฝนตกเนาะพยุเขานะท่านผู้ชมวันนี้ครับสินค้าทุกคนมาเบิกบรรยากาศยามดียองเทวะข้าเผ็ดกัไงแดงผมนะครับทับไงแดงนั่นเนาะวันนี้ถวิ่ก็มานักเนาะเบิกมาสินร้ายบอกเนาะีต้องการเด้อไป เอาแล้วไม่รเฮ้ยอู้หำบงน้ำไม่ร้อู้ปอดไล่มาแต่ผกเทีย้ยอู้หพุ่นพุ่นพุ่นยามดีหามเขาหนาดีแล้วสุ่มๆเพราะว่าเดี๋ยวจะออกได้ทุ่มอตอนนี้กำลัง้าไปด้วยไปด้วย ปัดเด็บเอ้ยโอ้ยได้เลยหันได้เลยเด้เลยหันได้เลยหันเด้เลยหันได้เลยหัน ต้งนำพองไหลลงปลาเต็มม้วนหุ่นอดถุงซุกระวังเดลยระวังเดินเลือดได้อยู่เด้อตึ๊ดเต็มเลยหุ่นหนาวที่เลือดอือโอ้โหอดโอ้ปิ๊ด

กอดจอะไรเท่าไหนยางวะไอ้เสาบ่ะเนี่ยเท่เดียวน่นี่บายบุงไแ้วม้งไปเขาไนแล้วู้มเนาะโอ้โหแต่เขาแตงขึ้นนี่ตอนตอนแรกบอกแต่าจะข้นนี่ปนี่ ขึ้นนี่ปรามาณแปดมุ้มานเลยเก๋ามุกปมุงเก๋ามุคนคืนักหนวงเลยหน่งหนาเนาะสมชมนโอ้ให้เขาเทอ่ยว่อีกจ้ะแค่ทำไมขี่บ่าหัวกระองน้ำผึ้งอ่าสอขาวถูกไโอ้กบ ว่าผมเบืงายังเน,นโอ้ตรงไงนึงใี่น้องเบืองเนาะผลงานผลงานลงทุนหลานซานเอซ่อ,องสอบได้เสียงคนไหน อ่าแตสมพยาามดีนวแเขาไม่อะไปมาเสียก็บวเนาะ่แล้วกันกอ่า้โอ้โหะไปเบรงล้ออีกก็เส่ยงกับวอนอ่ะเหมนี้ เอาทับมสนี่คือปลาด่ว่าขายาอไรเมื่อกี้เนาะเดี๋ยวสิมาเปิงตอนถอกออกมาเชียรซ้ได้เนาะทบบุษมสามเขาทบนมมนไ้บ่งปลเขาวโอ้มห็นมันมือทางในเนาะทบเดี๋ยวไปบ่งยืนกันเนาะไปบงนกกันโอ้โหไเติมยูปลาทับบสเดี๋ยวพาทามสมไปบ่งนาลีเนาะไปโคตรไปนี่คือนาลีเนาะโอ้ยตอนนี้แดงโลกเลยพู แห้ง้เลยไหดีเน้อเดว่างน้องเลืกเฮ้ยจัง๋วว่านี่โอ้ยนักบวงเลยเอ้ยโอ้ยสวบัติทางแห้งแต่ว่าอยู่ห่ะใกล้เลยเฮ้ยที่ห่างวันอยู่หูหุ่นน้อโอ้ยหุ่นวันอยู่หุ่นแ้วเขาไปใกล้นะจะได้ ไปได้หมดแล้วหน่าจ้าข้นมาไอซัมกนเก่าฝนนี่นามันโดนเออโซุนนามมันโด,ดนหนันดดกยเผือกไปโอ้เออบอกนำ้ำนามมแห้งซํมนี่เนาะตอนบอกไปตอนห้าไมด,ดีิต้องเนาะธรรมดาเด้อหนามผุนโลดนงุนโลดลงผุนโอ้ <laughs> ก็มาลาเด้อไปยังนหาตัา้งมาเองมูเลยเด้อเรื่องน,นั่นนี่พอแล้วออกวะหหายามัถอดชิได้แต่ว่าป่านออกเท่านั้นตี้ฮะโอ้สองชั่วโมงตอนนี้กางเจาอรับสบเนาะผมเปียกงามดีเแมบบื่อกี้นี่เนาะ ี๋ยวตัวชาบสิเปียกถ้าเปียกชางเปียกรมยากาศเฮ้ยฮะเออมาทำมาไดท่านูชมปต้องกระทวมเทวนี่มาแต่เมื่อคืนนี้ประมาณ8ปดมุ่งกับตอนแปดมุงเคืนนาะสองถุงจนถอดยังบระาเศร้ายังปรหยุดนาะท่านชมท้ายชมุกโมงเลย กระแบบนี่เง้ยหนยามนาะทั้งเทียนนยาะเอยา,า,ายาวมาไายเื่าเดี๋ยวป่าผมส่งได้พาไปตรงนี้ขึ้นมาจีได้ทัวร์ร่วมกันเนอะ พาเราจะได้เขาอ้ต้ันเันอย่ารมันรู้อย่างไรอาอรู้ไงนักเลยนักเด้อพวเศร้าแค่กูมีว่ตถวาซ้ำเก่าซ้ำเก่าม่เลยหนักเลยแค่ขืนวเนี่ห่วยมันสีทวนเลยเน้่ันตูู้่นี่ เฮ้มีกันโม้สูงแน่เลยทวมเลยนี่โอ้ไม่แล้โอ้เนี่ยโอ้โหอดีเราล่อยมาแล้วผู้ชมเนาะอาดีโอ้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 นำเลือกเลยผู้ชมเยี่ยงหัวเอาเลยหาลุงหัวเลยหาล่อยข่าวไปตอนนี้โอ้โอ้อันนี้ล่อยข่าวไปอันนี้จับไปดูบอลผู้ชมจับไปดูบอลตอนนี้โอ้โห บอยสุราบอยสุรานี the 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 ่ปรจชญ์ล่องเบิงน้ำขึ้นได้ในตะกี้มันบดหรืเพียงอย่างนี้เนี่นี่นั่ขึ้นได้นี่ยตะกี้มันตำๆอยู่าด้นี่เอารอบสองเนาะขอชมเพราะว่าสมมติทั้งจิมนาทีแถ่นั้นนี่ประมาณสองสี่นาทีได้อยู่มาเบิ้กันมาทีไรบอกให้หนุนน้อประมาณห้านาทีน้ำกําลังขึ้นเลยฝนตกเลยเนาะแต่เสาแต็มกว่าหนึ่โอ้ โอ้เอะไหรอ้ลาไหมหรอเดือดน้ำกันน้ำส้มปลาคาวเลยเนาะเราหัาเดี่ยวถืามือเดียวอาฮะปลาลูกตัางน้าไนะหน้มแห่งเลยมันแห่งแต่นไรเหรอปลามันโดดสลานไปทั His ้งกุ่นเนี่ย โอ้ยห้อมีเตนคู่มนอยู่รอกเฮ้ได้นะไอ้ย้ายตัวอีกตัวมันยางเลืออนนี้ยถือว่าอต่อนดีแต่เนียที่ะเลอยเลอนี่แต่แก่วอู้ห้าอีกอ่ะตุเต็มดีบ มาเบิ้งน้าตั้งขางท่านผู้ชมเนาะน้ำตั้งขางเนี่โอพี่น้องเอ้ยผุนโอ้ตุกตีหองสีประมาณท่านผู้ชมเนาะตุกตีหองประมาณนี้เนาะลออกมาเพียงนี้แค่น้าเนาะหค่น้าเราเบื้ต่เขาไ่้ได้เท่านี้เนาะนี่แต่เขาเนาะออกมาแไปกะพูดมากขวดเบิ้งนอเบิ้องนอเบิ้งน้ำแห้งยีเนาะพายุแบบในีกวันหนึ่งสองวันเดียวสิเบิ้อนอเนี่กลว่าเอาพายหนุ่ข้อเขาพี่น้องส้นหอนเด่น้องเนาะพี่น้องสังเกตเบิ้งก่อนก่อนขี่ฝ่าเนาะ ก้อนเมฆนาะพี่น้อกำลังมาเลยกำลังมาเนาะตอนนี้ขาดว่านำสีทวมแถวนีแน,น่อน,นอนี่นนองหอดขามขันคู่นีแน่นอน่น้องเนาะยวสิไปเบิง <c oughs> ่งนี่ไก่เน้อจีดกเนาะไหมงขายเตรนพีอยเดี๋ยวเอาเชือเบิ้มาดนิมาสได้หลายละวะ มันยุเข่ามากแลเมือมันบายมูมกก,ก็นล้อกร่างเข่าหน่อยมีคณะว่าก็ล่างเข่าได้หนามได้ไรไปี่เขามาจะขึ้นอีกอีซ้ำไรนี่พี่ฝน่อย,อยากเสีววยวเอาเลยไปเนาะเดินทางกลับเมื่อ้เสื่อมห้องไปดิเรื่งคนงงาอู้จนแบกไม่ขี้เหงือแล้วกาอุ้ยป่า <c oughs> ไปกินนื้อไป let's go <S Jeez. ชมใช่ตัวตะมาตรงเสาคู่เ็นหนำคุณแน่นอนเ็นหนำคุณอันรตะพาหูวอะไรเด้วตอ่ะกวนเนาะดีด โอ้หอถูตรงเจปลูคาแน่คนงานเทามาหน่อยหนานะคนงานเอาล้วกอหยามาเอาหเป็นงก่อนเป็นไงเป็นกระสอบเนาะแม่นี้วพอแต่เสามาบ่เรียกว่าเรียกว่าบัดขืนบัดขืนมานี่ย่างอนเตือยย่นเอยาโ h น้องกัน เบื้องฮะอู้ใช่ใ่ใ่ไปโอ้ยออกซาทิดเดียวเบืองตัวลุกๆไปเฮะกนนจัาอยู่บอมันสิก้าจับยู่น่จะไปนนี่าโอโอได้บ่โอ้ะะรดด้อ รูมันดูอ่ะมีทั้งอยู่อ่าเนี่ยเนือเกเออ้าวอ้ยเสร็จอ๋อเสร็จปลาเดี๋ยวะไรประดูกเนาะอะไรมี่มี่จะปลุกคอยต่อยอะไรอ้าทีอ้ารู้สึก คือว่าบ่เหาโอ้ปลาคาวปลาคาวไอ้ปลจับหัวยปจับเหีหหเ่ยววะนี่ข้าของกรตักสิวะเบียดเด้อปลาดุกเ,เก็บเด้อแกต่อเขากระดุกบอกเจ้าถึงขออจะตายไปเอาละท่ำส้มเนววาะกะที่ว่าเราไม่แหละปลาดุกเข้ากับ ง่ายเลยตัวมเลยยืดเต็มยังวะน,นั่นแหละเนาะตามเสียเทียนในพน่น,นอะโอ้ยฝนฝนฝนมิจบลุกมีปบรคอวนนะนี่นันองว,นว,นวนอน่นี่ก่อยปลาลูกบ่านี่คือสีลายสว้างพี่น้อก <c oughs> อันนี้ก็คือเอามาหม่เนาะตอนนี้พร้อมตงตรไม่ล้เนาะจบคลิปนี้แบตจะเบิร์ดได้ทั้งสี่เเซ็นตดี๋ยวน้ำซุะ เห้อนอเอ้ยเหมือนมื oh. yeah. ุลโอ้โหเี่มาจะทำี่คืออยู่โอ้หไนอดีเลยไร้ดีเลยครับไอ้เ้าปลาหลได้เลยมีาสิบมลอยจอะพี่น้องเนอะนเทนภูเหมืนว่เหมือนว่ ไปไเดวเราไทำบเนาะบสิวิดด้เนาะโดอกม่เอาวะสิโดนประตูไปยพอกปนไม่กีหนาจบรับปืดไปแมนเบิร์แบดเบิร์ร่วมหน่อยกันทำ้มท่านแบดรับปืไปมดตัดไปเหลือสีอดีเนาะไปตักรจักรไววโอ้สปัจสกิกรกั อ๋ออืม <laughs> <laughs> ูี่ไฟังเสียงเจ้าจอส์ลุกมันต่อเมื่อห่างนึงเลยนิ่นใกล้ห่าเอออธรรมศาได้เป็นห้องเดียเนาอหลายตัวม่เหมือนกั้งหองเดียยกว่าธรรมดาเนาะโ่ ที่ปลาคาวเนี่ยปลาคาวเจ็บเยงไหว้นาะูปลาคาวยังเป็นเป้นอยู่ปลาคาวนย่าไก็ได้ยงไมพอกันไมคิดนานุกโเนาะคนี่กับยางเบสโอ้ยามดีต้องการปลาคอกะนี่อยู่ไปละ 好吧，对、oh